เพราะว่าเราฉีดไข้เลือดออก
ไปกลับครึ่งงาน
รีบป้องกันตัวคุณเองและคนที่คุณรักจากไข้เลือดออกไปพร้อมกับวินนะครับ
ใครมาแต่เช้าบ้าง เออเช้าใครมาจากกรุงเทพบ้างครับโอ้โหแล้วใครนะครับแน่นอนว่าเมื่อสักครู่นี้เราได้ชม วี ที อาร์ ไปก็จะเห็นว่าภัยเงียบด้วยนะครับขออนุญาตเท้าความนิดนึงนะครับว่าจากข้อมูลเนี่ยของรายงานการเฝ้าระวังโรคทางระบาด
ตลอดระยะเวลาหลายๆปีที่ผ่านมาเรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาศักยภาพของโรงพยาบาลของเราให้สามารถรักษาโรคยากๆดูแลเฉพาะคนไข้ที่ป่วยแล้วเท่านั้นนะคะโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาเองมีโปรแกรมที่คัดกรองโรคก่อนที่จะป่วยมากมาย จังหวัดชลบุรีเราเองก็ไม่น้อยหน้านะคะมีเกือบ เก้าพัน คนเหมือนกันแล้วก็อำเภอที่มีโรคไข้เลือดออกที่ขึ้นกันต่อนะคะอย่างที่แจ้งให้เราอย่างที่แจ้งเราว่าเราต้องการที่จะ ได้รับความรู้แล้วก็ความเข้าใจเรื่องไข้เลือดออก ตามที่ทุกท่านได้ตั้งใจ
นิ้วโป้งกลับไว้เลยครับ และเดี๋ยวเราจะมีถ่ายภาพร่วมกันอีกหนึ่งช็อตด้วยนะครับลำดับต่อไปนะ ขอกล้องนี้กันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ และเดี๋ยวเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันอีกหนึ่งช็อตนะครับ ก็เป็นช่อดอกไม้ครั้งนี้นะครับก็จะมีช่างภาพด้วยอ่าสองนิ้วเลยครับน่ารักเลยครับ นี่แหละครับยิ่งไม่ที่เราปักหมุดกันในครั้งนี้นะครับและอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นความสำคัญในเรื่องของไข้เลือดออก
ได้ความรู้กลับไป
วันนี้เหมือนแบบมาฟังข้อมูลดีๆแล้วกันนะครับอ่ะงั้นเรามาพูดถึงเรื่องข้อมูลแล้วก็รายละเอียดกันนิดนึงนะฮะจากคุณหมอเลยดีกว่าว่า
ยุงเนี่ยเป็นพาหะนำโรคนะคะก็คือเชื้อไวรัสที่ชื่อเดงกีเนาะเราอาจจะเคยได้ยินติดมาแล้วหนึ่งครั้งนะคะก็ยังสามารถเป็นได้อีกค่ะค่ะ
ก็มีอัตราในการที่จะเป็นไหมฮะโรคนี้
ไม่อยาก
<laughs> เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันใช่ไหม
ถูกครับ
ครับอย่างอย่างบาสอย่างบาสดูแข็งแรง
คิดว่าไข้เลือดออกมันน่าจะเกิดขึ้นได้แม้ แม้กระทั่งที่กำลังแข็งแรงอยู่เนี่ยมันมันเป็นพาหะที่ถูกนำมาครับ มันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคน
ครับ
ไหนเราก็ไม่รู้เนาะอ่าทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าวันนี้เรามารู้ว่าข้อเท็จจริงหรือว่าข้อมูลงานวิจัยของเราเนี่ยเป็นที่ประจักษ์นะคะแล้วก็น่าเชื่อถือนะคะจะได้สร้างความมั่นใจให้กับทุกท่านนะคะ
ครับเดี๋ยวระหว่างนี้ถ้า
ค่ะ ส่วนคนไข้ระยะไข้เนี่ยหมอไม่ค่อยกังวลนะคะ เพราะว่าที่ที่จะต้องระวังก็คืออาจจะต้องระวังภาวะขาดน้ำเฉยๆแต่ส่วนที่เราจะกังวลก็คือในช่วงระยะไข้ลง
อืม
ซึ่งช่วงนี้คนไข้มีโอกาสเสี่ยงที่จะมีภาวะช็อกเนาะที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ บางคนเท่านั้นนะคะที่จะมีอาการรุนแรง และคนที่รุนแรงอะค่ะมักจะอาการมักจะเป็นเยอะค่ะ
อืม
แล้วก็ต้องแอดมิดหลายวัน เหมือนที่เราเคยได้ยินข่าวมาก่อนหน้านี้
ครับ
ก็เป็นในคนที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรนะคะ แข็งแรงดี
อ๋อ
เป็นวัยทำงานแบบพวกเรานี่แหละค่ะ
ครับแล้ววิธีการรัก
เป็นตั้งแต่ สาม วันจนถึง เจ็ด วันนะคะ โดยที่อาการเนี่ยไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ บางคนก็จะมามีอาการคลื่นไส้อา
บัสดูนิดหนึ่งห้าห้าปอตรงนี้มีอะไรบ้างห้าปอ
เนี่ย
อ่าไหนลองคุณหมอช่วยนิดหนึ่งฮะเปิดมานิดหนึ่งสามกอห้าปอเป็นอะไรอ้าวอ่านไปพร้อมๆกันนะฮะเอาหน้าหน้าไป
ติด เออเตรียมมาเยอะวันนี้
เอาไว้แต่ต้องเก็บนะอย่าให้บ้านเยอะอ่าอย่าให้บ้านอย่าให้บ้านรกอย่าให้ของเยอะ
<laughs> ที่มันไม่มีสเปรย์มากัดเราได้อะไรเงี้ย
เออเออ
อืมมัน
หรือบางที
เดี๋ยวนี้เขาเก่งมากแล้วใช่ครับ
เขาเก่งใช่ไหมหรือบางทีบางทีผมก็เคยเจอนะใส่กางเกงหนาๆนะยุงยังกัดได้
กัดทะลุใช่ครับ
เออ
วิวัฒนาการของยุงครับ
นะเขาเขามีความต่างๆด้วยนะครับตอนที่สี่คือมีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้โปร่งโล่งสบายอย่าให้
คนไข้เคยติดมาก่อนหรือเปล่าถึงจะฉีดได้นะคะ แต่ปัจจุบันนี้เรามีการวัคซีนนะคะแบบที่สองนะคะ ซึ่งสามารถฉีดได้ทุกคนเลยไม่ว่าจะเคยติดหรือไม่เคยติดไข้เลือดออกมาก่อนนะคะ
เติมไหมครับ
ตอนแรกจะถามว่าต้องฉีดบ่อยไหมแต่ว่าเมื่อกี้คุณหมอบอกเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
ก็ก็รู้สึกว่าถ้าสองสองครั้งนี่ยาวยาวเหมือนกัน
อืม
ผมว่าก็ก็ดีเหมือนกันนะ
ครับ
ผมก็สนใจแล้วครับตอนนี้
<laughs> วันนี้